Sheen.
Shin. How years old?
I am 7 years old.
7 years old. วันนี้เรามาโชว์ skill อะไร
2กับเลเวล3
โอเคครับ ไป หนึ่ง สอง
V turn caper double เยี่ยม turn caper double เยี่ยม turn caper double เยี่ยม
หนึ่ง สอง สาม 16นะ ไม่เอานะ 13อ่ะเอา 16
ไอยิงซ้ายไอยิงขวา
Control. Go. Yeah, double. Nice. เฮ้ยโอ้โหเขามี skill หลอกของเขาด้วย